ผีกระบะซิ่ง versus ผีเก๋งซิ่ง ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวแรงของตนคือที่หนึ่ง กระบะซิ่งนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อต
อุ้ย
เงินที่ปากดีจริงๆเลย เอาเปล่า
เอาดิ
มา
อุ้ยเตยอุ้ยเตย
รถผัวกูแดกได้เลย
อุ้ยโดนรถหัวแดกเลยเหรอมึงดูดิว่าใครชนะวะ อันนี้เก๋งซิ่งอ่ะ อุ้ยเตยเก๋งซิ่งออกก่อนแล้วโอ้กระบะออกไปแล้ววะโอ้ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต้เบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อศึกเวสสาย drift ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าศึกเวสสาย drift ที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อศึกเวสสาย drift จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ DarkWeb อ่ะมันมีศึกเวสสาย drift มาเว้ย สาย drift ปะวะอย่างรถ drift อะไรอย่างงี้ปะ
น่าใช่นะ
งั้นกูเราไปอ่านข้อมูลก่อนละกันศึกประชันความเร็วที่ต่างฝ่ายต่างก็เร็วแทบไม่เห็นฝุ่น หูไม่เห็นฝุ่นเลยเหรอ
ก็เร็วมากเลยดิวะ
งั้นไปดูแล้วมีรูปอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยรูปแรกผีรถ drift ปะวะหูมึงดูดิฝุ่นกระเจิงเลยอ่ะ
เออ
เออรูปที่สองผีกระบะซิ่งหูกระบะก็ drift ได้เหรอ
นี่ก็แรงไม่แพ้กันนะ
รูปที่สามผียกล้อ มันเหมือนพวกเด็กแว้นอะไรอย่างนี้เลยนะ
น่าดิ
เออแล้วมันดูดูมันยกล้อดิ
โหยังเกิน
รูปสุดท้ายผีเก๋งซิ่งโอ้โห
เก๋งซิ่งก็ดิฟได้นะ
ฮะเก๋งซิ่งก็ drift ได้เหรอ
เออ
แล้วมึงจะเอาไหนอ่ะเอาผีรถ drift เจอผียกล้อไหม
โอ้ยไม่เอา
แล้วมึงจะเอาไหน
เอากระบะซิ่งเจอเก๋งซิ่งไปเลย
คือรถใหญ่ไปเลยอะนะ
เออดิฟแข่งกันเลย
งั้นก็เอาอันนี้แล้วกันผีกระบะซิ่ง versus ผีเก๋งซิ่ง ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวแรงของตนคือที่หนึ่ง หูมั่นใจเลยเหรอ
เฮ้ยมันก็แรงทั้งคู่เลยดิวะ
ก็แข่งกันจะเอาที่หนึ่งเนี่ยสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีกระบะซิ่ง versus ผีเก๋งซิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง DarkWeb เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่าเก๋งซิ่งกับกระบะซิ่งอันไหนมันจะแรงกว่ากันวะ
ก็ต้องเก๋งซิ่งอยู่แล้วดิวะ
แต่กระบะซิ่งมันมีท่อนะ
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกแล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
ฮะ อีเมลเหรอเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมันส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นออกไปดูดีกว่าปะ
ก็ไปเลยดิเร็วๆ
เฮ้ยอะไรวะอุ้ยไหนอุ้ยเตยเฮ้ย
อะไรวะไอ้น็อต
กระบะซิ่งนี่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อต เฮ้ยหลังกระบะมันมีด้วยวะไอ้น็อต
ตามดูดิ
เร็วๆออกไปดูดิเร็วๆ
เฮ้ยเตยเตยเตย
เฮ้ยรถอะไรไอ้น็อต
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้น็อตเก๋งซิ่งว่ะตามไปดิเร็วๆ
เฮ้ยมันไปกันแล้วว่ะว่ารีบตามไปเลย
ฮะ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเตยใกล้ถึงยังวะ
เฮ้ยนอนเลี้ยวทางนี้เลยเลี้ยวเลยเลี้ยวทางนี้
ทางไหน เฮ้ยนั่นมันกระบะซิ่งอะเก๋งซิ่งนี่หว่า
ใช่หรอ
นั่นน่ะ
เฮ้ยไปดูดิรีบขี่ไปดูเร็วเร็ว
เฮ้ยมันกำลังแข่งกันอยู่เหรอวะ
เฮ้ยอะไรวะตามไปดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 มันบีบแต่ไล่มันไล่นอนจอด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 
เฮ้ยมันบีบแต่ว่ะ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเตย
เฮ้ยอะไรวะนอนตามไปดูดิ
เจ๋งเหรอ
เฮ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะ
ไม่จะเอาปะล่ะ
มาดิ
ก็ลงมาดิ
เฮ้ย
ไปชกต่อสิ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเตย เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาแล้วว่ะ
ทำไมจะเอาปะล่ะรถก็ไม่ได้แรงหรอก
เฮ้ยอะไรวะ
เออนั่นดิเฮ้ยสก๊อยเหรอวะ
ก็มาดิดูดิมันว่ารถเราอ่ะที่รัก
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วข่าวว่าเก่าเหรอเปล่ารู้เปล่ารถเรารุ่นไร
ไม่รู้แล้วกระบะเน่าๆมาดิ
อะไรไว้เตย
รถเก่งแล้วเน่าหรือเปล่า
ก็มาดิจะวัดปะล่ะ
วัดได้หมดอ่ะ
มาเถอะมา
รถเก่งแล้วเน่าอ่ะ
โอ้โห
มาดิลองได้ลองได้มาดิจะวัดไหม
ก็ได้ดิ
ดูการแต่งตัวดิบาส
ใช่
อะไรอะไรอะไร
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเตยมึงดูดิดูมันแต่งตัวดิ
ทำไม ตัวเองเลยเหรอ โธ่แต่ตัวก็ไม่ได้ไม่ได้เฟี้ยวหรอก
เท้าคาเมลเกงคาโมยไปน่ะถาม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
เจ็บอ่ะ
บอกตัวเองหรือเปล่าดูไอ้รถดิอุ้ยทรงทรงเอไปเทปูนมาเปล่าเนี่ย
สาวหมีคิดว่าสวยเหรอ
อุ้ยเตยร้อนอุ้ย
ทำไมอะครับรถแต่เขามีแดกอะมีตังค์เปล่า
อุ้ยเตยหัวร้อนว่ะ
ทำไม
ทำไมทำไม
ก็ได้เป็นชีวิตกี่บาทก็มาดิก็มีปัญญาซื้อรถเก๋งอะครับทำไมอะครับ
โอ้โห
ทำไมเหรอ
ผมก็มีผมก็มี
ก็มาดิรถยังเน่าๆอยู่เลยยังไม่กล้าซื้อใหม่เลย
น่าดิไหวเตย
ทำไมอะทำไม
อุ้ย
เออ
เอาดิ
อุ้ยเตยอุ้ยโอ้อุ้ย อุ้ย
มาดิมึงจะเอาเปล่า
อุ้ยเตย มันจะต่อยกับผู้หญิงเหรอวะ
มาดิมึงจะแข่งเปล่า
อุ้ยอุ้ยมันจะไปแข่งรถกันแล้วเว้ย
มาดิเจอกูมาขึ้นเลยมาขึ้นรถขึ้นรถเจอกูมาขึ้นรถเลย
อุ้ยเตยเตยเตยมันจะไปท้าแข่งรถกันแล้วเว้ย
เฮ้ยมันทางแข่งรถไฟ
งั้นมึงตามไปเลยดีกว่าป่ะ
ตามไปเลยเร็วเร็วเร็วไปเลยเร็วเร็ว
ฮะงั้นไปเลยดีกว่า เฮ้ยเตยนี่มันกระบะซิ่งอะเก๋งซิ่งนี่หว่านั่นน่ะ
เฮ้ยไหนวะ เฮ้ยมันมาแข่งกันตรงนี้เลยเหรอวะ
โอ้โห เฮ้ยมาท้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
โหยดูดิโหย
เฮ้ย
โหยดูดิโหยแม่งเต้นอย่างกวนตีเลยน็อต
ก็น่าดิวะเฮ้ยเตยกระบะซิ่งมีคนขับให้ด้วยว่ะ
เฮ้ยแม่งหากันใหญ่
หูใส่ม่วงเลยอ่ะหุยเตยหูมันท้ากันใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะ
มีคนชนเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ หุยเตย
รถผัวกูแดกได้เลย
หุยโดนรถหัวแดกเลยเหรอ
เท่าๆมึงเจอแน่
หุยอะไรวะน่ะโอ้โห
หาว่าอยากหยามอ่ะ
ก็น่าดิวะโอ้แล้วมึงดูดิว่าใครชนะวะ อันนี้เก่งซิ่งอ่ะ
ฝ่าย
ก็น่าดิวะไอ้เตยมึงคิดว่าใครชนะวะเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะแข่งกันแล้วเหรอโอ้โห เอาแล้ววะไอ้เตยอุ้ยเตยเก่งซิ่งออกก่อนแล้วโอ้กระบะออกไปแล้ววะโอ้ อุ้ย
เก่งมันออกไปก่อนเลยว่า
ก็น่าดิวะ
น็อตน็อต
เฮ้ยอะไรวะไอ้เตยอุ้ยเตยโอ้อุ้ยโอ้ใครชนะวะ
เก่งปะวะเก่งมันเข้ามาก่อนไอ้น็อต
เฮ้ยเก่งชนะวะไอ้เตย
เนี่ยอะไรวะ
ก็น่าดิวะเฮ้ย
แพ้วะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้แรงเลยก็นึกว่าจะแรงว่ะโห
ขอลองอีกรอบนึงได้ป่ะ
หูมันแพ้ได้ไงวะไอ้เตยโอ้โหเฮ้ยอะไรวะ
ขอลองอีกรอบนึงได้เปล่า
เฮ้ยมันขอโอกาสเหรอวะไอ้เตยเฮ้ยเตยเตยเตยสกอยมันน่ะเฮ้ยแฟนมันปะ
ยกที่หนึ่ง
เฮ้ยเตยโอ้มันให้รางวัลแฟนเหรอวะ
ใจเลยเว้ย
เฮ้ยมันให้รางวัลแฟนไว้เตยโอ้โหเฮ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยเตยอะไรวะเนี่ย อุ้ยนั่นมันเด็กแว้นปะ โอ้โห โอ้โห
เล่นรถได้ได้เปล่า
เฮ้ยมันขอเล่นรถว่ะ
ได้ข่าวว่ารถพี่แรงมากเหรอ
โอ้โห
โอ้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์จะเอาอะไรมาสู้กับรถพี่น้อง
โอ้โห
รถยืมเจ้าวาดมาปะเนี่ย
โอ้โห
เจ้าวาดไม่เจ้าวาดอ่ะก็ลองดูได้แต่ก็คงไม่เล่นหรอกคงไม่เล่นหรอกก็เป็นแค่มอเตอร์ไซค์อะไรมาสู้วะ
แกมาดิ
อุ้ยไม่เล่นกับมอไซค์ว่ะเฮ้ยอะไรวะอุ้ย
นี่มันรถหรือว่าเศษเหล็กวะเนี่ยโอ้
โอ้โหอะไรวะ
ขยะ
ถึงรถจะเส้นเหล็กก็แดกมึงได้ก็ไหลล้น
โอ้ยเตย
ก็มา
โอ้แรงมาก
มาดิ
เฮ้ยเตยอุ้ยเตย
โดนแดกอย่าแหกปาก
โอ้ยเฮ้ย
ไปด้วยได้ป่ะพี่ น้องน้องอย่าดีกว่าน้อง
แม่ไปด้วย
ร่างนี้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอว่ะ
ไปด้วย
โอ้ศักดิ์ศรีค้ำคอเลยเหรอวะไอ้เตยโอ้โห อุ้ยอุ้ยเอาเฮ้ยทำไมมันขึ้นเอ็มอ่ะ อุ้ยอุ้ยเตยอุ้ยมันกำลังจะไปแล้วเหรอวะเฮ้ย
มอไซค์อะไรไหวหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้ยกลัวเรามาเออเศษเหล็กปะวะเดี๋ยวโดนกูแดกแน่
โอ้ย
รถขึ้นรถมาดิ
โคตรหยามไอ้เตย
โอ้ยไม่เอากันแล้วว่ะ
โอ้เฮ้ยกูไปดูดีว่ะ
เอาไว้เร็วเร็วเร็ว
เออ เฮ้ยเตยพวกมันตั้งตัวกันแล้วว่ะ โอ้มึงดูดิเก๋งมอไซค์กระบะว่ะโอ้เฮ้ยเตย
มาดิทั้งมาแรงก็บาดโดนรถผัวกูแดกแน่มา
โอ้โห
มาดิเดี๋ยวมึงเจอกูแดกแน่
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเกินไปไวเตย อุ้ยมันเชียร์ใหญ่เลยวะน่ะ
แข่งด้วยน้องมาดิวะ
โอ้โหมึงดูเด็กแว้นดิ จุบๆเลยว่ะไอ้เตย โอ้โหเฮ้ยโอ้มันจะแข่งกันแล้วเหรอไอ้เตยเฮ้ยโอ้โคตรเกินอ่ะโอ้ยไอ้เตยมึงดูมันเครื่องนี่โอ้โห อุ้ยอุ้ยเตยโอ้เฮ้ยไปกันหมดแล้วว่ะเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเตย เฮ้ยเกินไปปะวะ
น่าดิแม่งยกล้อด้วยเมื่อกี้
ก็น่าดิวะอูยังเกินอ่ะแล้วว่าใครชนะ
ก็ไม่รู้ว่ากูว่าน่าจะเด็กแว้นว่ะ
เฮ้ยน่าดิวะเดี๋ยวมึงรอดูเลยว่าใครชนะ
เออ
เฮ้ยเตยนั่นมันแสงอะไรวะอุ้ย เฮ้ยอะไรวะมันจะมาเล่นเราไว้เตย เฮ้ยมันจะมาเล่น
เร็วดิ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยนอนเร็วๆแม่สตาร์ทรอแล้วไอ้นอน
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนอนมึงหนีแล้วไอ้นอนแล้วไอ้นอนแล้วเว้ย